คุณท็อปครับ ขอบคุณคุณท็อปมากเลยนะครับที่เลื่อนตำแหน่งมาให้ผม มะนาวไปนั่งข้างคุณท็อปสิ อืมผมว่า เราดื่มกันเถอะครับ เฮ้ย โอ้คุณท็อปครับ ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับคุณท็อป ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
มะนาว พาคุณท็อปไปเปลี่ยนเสื้อที่ห้องสิ
เออได้ค่ะ เออคุณท็อปคะ เดี๋ยวตามฉันมาทางนี้ค่ะ
ถ้าคุณท็อปอยากกินของอร่อยก็เชิญเลยนะครับผมไม่ขึ้นไปกวนแน่นอนครับ
นี่เสื้อค่ะ เออ คุณจะทำอะไรกับฉันก็ได้นะคะ แต่ว่า คุณต้องให้สามีฉันได้เลื่อนตำแหน่ง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ไอ้เลว บ้าไปแล้วหรือไง ยื่นข้อเสนอแบบนี้ให้สามีฉันได้ยังไง คุณคิดอะไรอยู่ฮะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนยื่นข้อเสนอ แต่เป็นสามีของคุณ ที่ยื่นข้อเสนอนี้ให้ผม
ไม่อะ จะเป็นไปได้ยังไง สามีฉันไม่มีทางทำแบบนี้กับฉันแน่นอน
งั้นเดี๋ยวผมอ่ะจะทำให้คุณเชื่อผมเอง แค่คุณน่ะทำตามแผนของผมก็พอ คุณโย ผมพอใจมากเลยนะ ผมตัดสินใจแล้ว ว่าผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ
งั้นเดี๋ยวผมเอาเครื่องดื่มมาให้เพิ่มนะครับ
มาแล้วค่ะ
เอ่อ คุณโยครับ ผมไม่อยากให้คุณโยมายืนเป็นกขคของพวกเราสองคนนะครับ งั้นเอางี้ไหมครับ คุณโยไปเอาเอกสารในรถของผมให้หน่อยครับ
ได้ครับ
ฉันคิดไม่ถึงเลยนะ ว่าสามีฉัน เขาจะทำแบบนี้ เพื่อแลกกับตำแหน่ง ถึงขั้นต้องเอาฉันเข้าแลก
คุณครับ แต่ผมตกหลุมรักคุณจริงๆนะครับ ผมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นเลย
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง ให้ฉันรับคุณกลับเหรอ คุณตื่นหรือยัง ดูนี่ ฉันแต่งงานแล้ว ตื่นสักทีเถอะ
แค่คุณตอบผมแค่คำเดียวอ่ะ ผมพาคุณออกจากที่นี่ได้เลยนะครับ
ออกไป
คุณครับ
ฉันบอกให้ออกไปไง
แกมันนี่ ยังไงอ่ะ แกก็ไม่มีทางได้ตำแหน่งนี้ไปหรอก
เออ คุณทอยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ปัญหาเหรอ ปัญหาคือแกไง น่ารังเกียจ ไม่มีอะไรดีสักอย่าง มีทั้งลูก ทั้งภรรยาที่ดี แต่แกดันให้ภรรยาของแกทำแต่เรื่องโง่ๆแกนี่มันผิดพลาดทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก แกนี่มันแย่จริง
คุณท็อป คุณต่างหากที่แย่ พวกคุณน่ะ ตกหลุมรักเมียของผมไง ซึ่งผมอะทำอะไรกับเมียผมก็ได้ แต่คุณอะทำไม่ได้ไง คุณนี่แม่งกระจอกจริงๆว่ะ
พอกันที ฉันทนอยู่กับคนที่ทำร้ายฉันเอาเปรียบฉันอย่างคุณต่อไปไม่ได้แล้ว เราหย่ากันเถอะ ไปกันเถอะค่ะ
มะนาว มะนาว มะนาว
โอ๊ย
ไปไหน มะนาว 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 มึงจะเอาเมียกูไปไหนวะ ขอไว้